นิทานก่อนนอน แผ่นดินเราอย่าให้เขามาแย่งไป กาลครั้งหนึ่ง ในดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ชื่อว่า สยามสุวรรณ มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่า บ้านดาวทองตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี และป่าไม้ร่มรื่น ชาวบ้านที่นี่รัก และหวงแหนแผ่นดินของตน พวกเขาดูแลที่ดินด้วยหัวใจ ปลูกข้าว ผลไม้ และสมุนไพรที่ทำให้หมู่บ้านเจริญรุ่งเรือง วันหนึ่ง ข่าวลือแพร่สะพัดว่า มีกลุ่มคนจากดินแดนไกลโพ้นชื่อเงามืด วางแผนจะยึดที่ดินของบ้านดาวทอง ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว แต่เด็กสาวชื่อดาว ผู้มีหัวใจกล้าหาญและรักแผ่นดินยิ่งชีพ ไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำ ดาวเรียกประชุมชาวบ้านที่ลานต้นโพธิ์ใหญ่ใจกลางหมู่บ้าน เธอพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าแผ่นดินนี้คือบ้านของเรา เป็นมรดกจากบรรพบุรุษ เราไม่อาจยอมให้ใครมาแย่งไปได้ง่ายๆ เราต้องรวมใจกันปกป้องมัน ชาวบ้านเห็นด้วย แต่บางคนสงสัยว่าเราเป็นแค่ชาวบ้าน จะสู้กับเงามืดที่มีพลังมากได้อย่าง พวกเราชาวบ้าน มีแต่มือเปล่าๆ โจรเงามืดมันน่ากลัวมาก พวกเราจะสู้ได้มันได้อย่างไร ลูกดาวช่วยแนะนำหน่อยชาวบ้านพูด ไอดาวยิ้ม และตอบว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่อาวุธ หรือจำนวนคน แต่อยู่ที่ความรักและความสามัคคีของเรา ดาวนำชาวบ้านวางแผนอย่างชาญฉลาด เธอให้เด็กๆ ช่วยกันขุดหลุมพรางรอบหมู่บ้าน ผู้ใหญ่ช่วยกันสร้างกำแพงไม้ไผ่ที่แข็งแรง เร็วๆ พวกเราช่วยกัน คนละไม้ คนละมือ อย่าให้พวกโจรมันเข้ามายึดบ้านเมืองเราได้ และคนชราสอนวิธีใช้สมุนไพรในป่าเพื่อทำยาสลบที่ไม่เป็นอันตราย ดาวยังขอให้ทุกคนฝึกฝนการต่อสู้แบบโบราณที่สืบทอดมา เพื่อปกป้องตัวเองและแผ่นดิน คืนหนึ่ง เงามืดยกทัพมาถึง แต่พวกเขาตกหลุมพราง และสับสนในป่าที่ชาวบ้านวางกับดักไว้ ชาวบ้านใช้ยาสลบจากสมุนไพรทำให้เงามืดหลับไป โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเมื่อเงามืดตื่นขึ้น พวกเขาถูกมัดไว้ และพบว่าชาวบ้านไม่ได้ทำร้าย แต่ยื่นน้ำและอาหารให้ ดาวพูดกับผู้นำเงามืดว่าแผ่นดินนี้เป็นของเรา เพราะเราดูแลมันด้วยความรัก ถ้าพวกท่านอยากได้ทรัพยากร จงมาแลกเปลี่ยนอย่างสันติอย่าคิดแย่งชิง ผู้นำเงามืดรู้สึกละอาย เขาขอโทษหรือสัญญาว่าจะไม่รุกรานอีก ตั้งแต่นั้นมาบ้านดาวทองกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีและความรักในแผ่นดินชาวบ้านสอนลูกหลานว่าแผ่นดินเราจะมั่นคงได้ ถ้าเราร่วมใจกันปกป้อง อย่าให้ใครมาแย่งไป นิทานจบฝันดีนะครับ